สวัสดีครับผมเจอกันในเช่นเคย eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้จากหลังจากที่เขาอัปเดตมาครับผมในวันที่ หนึ่ง สิงหานะ แล้วก็มีแพ็คใหม่นะผม มาแจกกันเบอร์เจ็ดนะผมแพ็คเบอร์เจ็ดสามตัวนะ แจกก็จะมีโรนลโดซอนเฮืองมินแล้วก็ใครคนหนึ่งว่าจำไม่ได้ละ ผม อันนี้ผมก็สุ่มได้ซอนนะผมเขาบอกว่าซอนล่างนี้น่าจะโหดอยู่นะผมเห็น เขาเล่นกันนะผม ครับสไตล์เป็น roaming flag นะผม แล้วก็เรตติ้งของทีมก็สิบห้าของทีมแล้วก็เก้านะผมอันนี้ผมใช้โค้ดเป็นชาบี้นะเกมลุกเก้าสิบสามนะผม ball control แปดสิบแปด dribbling เก้าสิบสอง tight possession แปดสิบสามครับผม finishing แปดสิบสาม น่าสนใจอีกไหม speed เก้าสิบเอ็ดนะผม speed ต้นแปดสิบเก้า kicking power เก้าสิบเอ็ดนะผม stamina เก้าสิบโอ้โหฟิตฟาตัวครับ skill ก็ ประมาณนี้นะผมดูกันเอาเองนะครับ เกมผมเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าซอนล่างนี้มันจะโหดจะตึงสักแค่ไหนเราไปดูกันดีกว่านะ มาผมตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะผม เจออาร์เซนอลครับ โอ้ยซอนเหรอสู้ก็ได้มาเนาะ ผมว่าผมว่ายังไงก็น่าจะพอได้ครับซอนล่างนี่ มาแล้วบอลที่ฮาวเวิร์ดนะผมมาที่บูโยสกา ฝันใน เก็บเล่นได้ครับ คาร์ลอส ตัดไปครับจะให้ซอนไม่ได้ครับซาก้าจะไปไหนครับคาร์ลอสเก็บได้ฟันไปเลย ให้มาที่ซอน แน่แน่หลอกไปหนึ่งทีครับซอนอย่าออกนะอย่าออกนะได้ข่าวว่าเปิดโหม่งแม่นไหนลองที่โอ้โห กดหลอดม่วงนะก็แบบเปิดช้าหน่อยนะผม เปิดไอคิมิดใช่หรือเปล่า เดี๋ยวนะนะ รู้ละ คาร์ลอส เป็นคาร์ลอส ตุ้ม โอ้ยปะเป้เข้าทางครับโอ้โหไม่ได้ครับปะเป้ โอ้โหยิงช้าเกินไปครับผม คาร์ลอสปั่นอย่างสวยนะว่าเขาปัดได้นะผม โอ้โหดูครับเป็นโคเบลนะผมที่ปัดไปได้ครับ ขอบคุณการให้ดูไฮไลท์ด้วยนะผมกับพี่ชายคนนี้ นะครับ มาวันไหนมา เกียร์ซ่ามาอย่างนี้เปิดสวยแล้วฟาเบียนลุยโม่งมาหนึ่งศูนย์แล้วผม โอ้โห ฟาเบียนลุยคนนี้ ขาแบบถึงกับเซ็งเลยครับ ไอ้ลุยมันมาจากไหนครับผมแหม ดูครับจังหวะเปิดอีกทีครับเคียซ่าเปิดมาลุยโหม่งเข้าไปครับ ขอบคุณการให้ดูไฮไลท์จากพี่คนนี้นะครับ ถ้าพี่อยากติดตามช่องผมอยู่ก็คอมเมนต์ด้วยแล้วผม เอาแล้ว เป้หลุดเจอมินแจไหนไปเอาเฮ้ยหลุดได้ไงวะ เอาเฮ้ยโอ้ยสอนไม่เข้าเฉย ไปแล้วครับดวงเรายังมีครับ ยาวต่อไปเลยไปเป้โอ้โหแจงสวย ขึ้นไปครับเคียวเรเฮอร์ มินแจบคาร์ลอสเมื่อกี้ทำอะไรกันนั้น พวกมึงทำอะไรกันครับ อุ้ยอันนี้เขาบอกว่ามีบิดบิดบิดอะไรวะบิดคัลเลอร์นะผม ลองดูนะว่ามันอันนี้ยังไงผมไปดูวิธีใช้มาแล้วแล้วซาก้าหลุด หลุดแล้วไงจะตัดเข้าในเปล่าวะนั่นไง ว่าแล้วต้องตัดเข้าในทรงนี้อ่ะ เอ้า เบาเกินครับ มินแจเคลียร์ไปก่อนครับ ดีเคนไลท์โอ้โหพลาดแล้ว พลาดแล้วพลาดเลยไหมไม่พลาดครับผม เก็บได้อยู่ เก็บได้อยู่ดอกอ้าวเคียซ่า มันจะให้เคียซ่านะเมื่อกี้อะ ทีลุย คาร์ลอส เปิดหมวกนี่กะเคียซ่าหมวกนะใช่เคียซ่าเนี่ยวัปเป้ คาร์ลอสนี่ก็เป็นตัวที่เปิดหมวกนี้นะผมทางด้านซ้ายครับ ทางด้านขวาผมก็เปิดดีทั้งสองตัวเลยนะคิมมิดคิมมิดนี่โคตรดีเลยครับแต่ว่า ส่วนมากก็ต้องเป็นเคียซ่าเปิดแล้วโอ้ฟานไดชิบหายแล้วไง มาครับจังหวะนี้ ดูประสิทธิภาพหลวงพ่อคิวเลเฮอร์คิวเลเฮอร์ครับผมแม่ไอ้หนู มันเลยจะเซฟขนาดนั้น แล้วโรดี้ ตัดมาคอซาตูต้า คิมมินแจโอ้โหมันเกมนี้มัน มันจริงๆนะผมผมว่าสนุกเลยครับ ปัปเป้ยิงเองเลยครับโอ้โหล้ำไปก่อนครับผม เป็นอันเสียดายจริงๆครับที่มันล้ำไปก่อนนะ โคเบลครับ จับมา เขียนไล่ ฟาเบียนลุย ไม่เข้าครับเกียร์ซ่าอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ เอ้าผมกดยกเลิกแล้วนะเมื่อกี้ กดไม่ติดครับสงสัย กดสองครั้งแล้วนะสงสัยไม่ติดแล้วผม แล้วนี่มาแทงมาปะเป้จะหลุดไหมฟันได คิมมินแจเคลียร์ไปก่อนครับ คิมมินโอ้โหไม่ได้ครับ อันนี้ซาลิบาผมโดนแดงแล้วผมเลยต้องเอาคิมมินแจลงมานะ ผมไปเล่นในห้องเรียนแล้วผม แล้วก็ไปเสียบเขาครับโดนแดงเลย มาแล้วมาเทอุส มาเทอุสจะโชว์เลี้ยงเดี่ยว จะโชว์เอ้ยจาน โอ้พี่คิมบอกเอ้ยพี่ก็เล่นแรงเกิน โอ้โหเคียซ่าผมกำลังลุ่งแล้วผม โดนไปเคียนว่าเออตัดขาซะงั้น เอ้าจะให้ขวา โอ้โห ไม่ได้เลยครับ ไม่เป็นไรครับครึ่งแรกเรานำหนึ่งศูนย์นะ ดูข้างหลังครับผมเดี๋ยวเราต้องขอเปลี่ยนกัน ครึ่งหลัง เป้ผมว่า ดีอยู่แต่ วันนี้พี่บาโลแกฟิตนะผม เอาพี่บาโลแกลงบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นพี่แกเลยนะผมเอามานั่งสำรองยาวซะละ แต่ก่อนนี่แกขาประจำเลยนะ ผมให้ดูทีมพี่วันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะผมที่ ให้ดูไฮไลท์หลายจังหวะเลยนะครับ ขอบคุณพี่เขามากๆนะครับผม ครับต่อที่ขึ้นหลังนะครับ มาดูว่าผมว่าเราจะโดนยิงคืนหรือว่าเราจะทำสกอร์ได้ครับผม โดยข้างหลังเรานำทัพมาโดยบาริโอบาโลเตลลี่นะครับผม หอกทีมชาติอิตาลีนะครับ ผลงานดีที่สุดก็เป็นรองแชมป์ยูโรปี สองพันสิบสองนะผมบาโลเตลลี่แล้วจะเปิดมงบาโลมงให้เด็กมันดูไป อือหือมาดิลูดิเกอร์ก็มาดิเจอบาโลผมอ่ะแต่ว่ามงไม่ตรงเฉยๆอ่อนให้อ่อนให้ ไม่อ่อนให้นี่บาโลอ่ะ เข้านะถ้าบาโลไม่อ่อนให้น่ะ ไม่ได้โม้นะผมเรื่องจริง จะเปิดให้สันแม่งเลย เปิดอีกละเอ้าดีเคไลท์ชิบหายแล้วไง เอาแล้วไงครับ ขอบใจมากไอ้น้อง บาโลโหม่งไปครับลุย ลุยปาดเข้ามาคิซ่าผมไม่ได้ครับ ฟันไหนใช้ความ ใหญ่ครับผม ใหญ่ยาวเข่าดี ใหญ่ใหญ่ยาวเข่าดีมั้ง เปิดเข้ามาสันเจ้ามาปาด โลโห สองศูนย์ครับผม จากลูกแอสซิสต์ของซอนฮึงมินครับ บาโลเตลลี่เราไม่ทำให้ผิดหวังครับผม ไลท์ที่ซอนของผมไม่ได้ครับฮาแวร์ต ฟิฟเดน ฟันได้ตัดได้ ดีเขียนไลท์ ซอน โอ้โหกลางโล่งๆเลยครับบาโลแต่ว่าเขาตัดได้นะครับ ไม่เป็นไรครับเรานำอยู่ครับผม สองศูนย์หรอวะ เคลียร์ไปก่อนครับ เราไม่ค่อยเดินเครื่องอะไรครับ สกอร์นำละ เฮ้ย เอา โดนเลยครับ สองหนึ่งซะงั้น กลับอีกประมาณสิบแปดนาทีครึ่งนะผมที่เหลือ เดี๋ยวจังหวะเอ็มบัปเป้ยิงนะให้พี่เขาดูบ้างครับผม เข้าซ้ายเคียวเลเฮอร์ผมสงสัยนะพุ่งไม่ทันครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร คนเราต้องมีผิดพลาดกันได้ครับผม บาโลโอ้โหโรดี้ โรดี้ปีนี้แกมาเหนือวะ จากทีมที่พาสเปนครับผม จากฟอร์มที่พาสเปนคว้าแชมป์ยูโรครับ โรดี้เป็นนักเตะที่ผมชอบมากเลยนะโรดี้ แกแกแล้วแกไม่ค่อยถือตัวเท่าไหร่นะ เกียร์ซ่าเคลียร์ไปก่อนครับ คอสตาเปิดมาที่โรดี้โฟเดน เคียซ่าโอ้โหไม่ทันเบคเคนว่ะ เบคเคนเขาดีจริง คิมแจต้องตามมาเคลียร์ครับ คาร์ลอต โอ้โหคาร์ลอต เสียเหลี่ยมแบร์นาโด แต่ว่าซอนหม่งมาครับ ไม่ได้ครับ เคลียร์มาเคลียร์กลับไม่โกง เคลียร์มาเคลียร์กลับไม่โกงจะปาดจะปาดได้ไหมปาดแนวตอนลึกเลย โอ้โหแนวตอนลึกงงไหมครับผมงงเหมือนกันผมพูดที่อะไรของผมแนวตอนลึกเฉย ดิโตดิโตดิโตไอ้ลอดดักลอดดักไอ้น้องลอดดักเขาเอาเฮ้ย อะไรวะสัตว์ลอดดักละ ชิบหายแล้วไง
Added minutes has been indicated.
ยังไม่ชิบหายครับยังไม่ชิบหาย โอ้ย จบไปกันครับเกมนี้ชนะครับผมสองประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยที่ซอนฮึงมินของเรานะครับผมพระเอกของเราในคลิปนี้แอสซิสต์ไปหนึ่งประตูแล้วผมต้อง ขอบคุณมากเลยครับซอนฮึงมินผมว่าก็ดีนะผมดีดีร่างนี้ นี่เดียวแต่ว่า ถามว่าผมชอบ ซอนหรือว่าโจต้าเหมือนกันผมชอบซอนนะผมโจต้ามันก็ชอบแล้วตอนนี้โอเคผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรใครเล่นกันวันนี้นะครับ